สวัสดีครับทุกท่านนะวันนี้พบกับผม crazykorn นะครับ อยู่กับเกม Star Smash นะครับผม จาก Disney นะครับนี่เห็นจะเห็นมี อ่ามิกกี้เมาส์ด้วย นะครับอ่ะเราไปลองเล่นกันเลยแล้วกัน อันนี้อะไรวะ วงสีเหลืองไปนะครับผม มา ก็เหมือนจะเป็น story เป็นการ์ตูนนะนี่นะครับผมมีการ์ตูนการ์ตูนอะไรด้วยนะครับนะก็ตามนี้ได้เลยนะฮะ โอเคครับผมนี่ก็จะเป็นการสอน การเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับอ่ะมาดูกันดีกว่านะครับผม นะครับก็ตัวเราครับมีหน้าที่แค่เนี่ยฮะ ชาร์จปุ๊บปุ๊บในการเปิด ประเด็นนะครับผมแล้วก็ยิงเข้าไป แตะปุ๊บนี่ smash ไป หวดนะฮะคล้ายตีแบต นี่ นี่เราสามารถตีไปทางไหนก็ได้นะครับแบบนี้ หรือจะตีตรงก็ได้นะครับอ่าก็ตามนิ้วเลยนะครับผม นี่แค่นี้เอง นะครับกำจัดเวฟของศัตรูอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะมาตัวต่อไปกันเลยแล้วกัน นะครับน้องผู้หญิงคนนี้ อืม ฮุส เล็งทางนี้แล้วกันครับผม เล็งให้โดน ไอ้พวกแผ่นป้ายพวกนี้ครับมันจะดูมี skill เยอะ อือฮึ อ่ะอะไรประมาณนี้ นะ มาอีกหนึ่งตัวละครครับอันนี้เป็นการสอนการใช้ skill แล้วแหละนะครับ เมื่อ มี skill ให้ใช้ก็กดเข้าให้ลูกมันเริ่มเทิม ตูม มามา อ่าอะไรประมาณนี้นะครับ ง่ายไหม อันนี้เป็นการสอนในเรื่องของไม้ตายแน่นอน เฮ้ยอ่ะ ครับแล้วกดครับผม โอ้ชู กดให้ตรงโอ้ยกดให้ตรงรูปมิกเมาส์เกรส โอ้โห หมื่นสองก็เลยทีเดียวเชียวนะครับยิงกันไป อ่ะโอเคครับผม ราวๆนี้แล้วกันครับวิธีการเล่นก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเท่าไหร่ นะครับพอเข้าใจนะนะครับก็มีระบบแพ้ทางตามนี้ด้วย นะฮะ โอเค ตั้งชื่อกันหน่อยนะครับ เรียบร้อยครับผม อ่ะก็จะมีเนื้อเรื่องเหมือนเดิมนะครับก็ ใครอ่านออกได้ก็อ่านไป <laughs> นะครับ โอเคเรามาเริ่มเพลย์กันตรงนี้เลยละกันนะครับผม ตรงนี้เนี่ยเพลย์มันจะเป็นไอ้นี่นะ เอ็ม วี เอ็ม วี หรือไอตัว Opening เออนะครับผมก็จะดูก็ได้ไม่ดูก็ได้นะครับแล้วแต่ อ่ะ รอสักครู่นะครับผม อ่าเนี่ยครับก็คือ มันจะบอกอะไรเราสักอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าผม กดตามที่เขาบอกเนี่ยนะครับปุ๊บมันก็จะเด้งออกไปเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมชวิปเนี่ยกดแล้วมันก็เด้งออก นะครับก็ ก็งงเหมือนกันนะครับก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะวิธีการเล่นนะแล้วเดี๋ยว ถ้ามันเล่นได้ก็ไปลองดูนะครับผมจะทิ้งที่โหลดไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะครับผมโอเคแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะฮะ ไปละ